จิ้งจอกเฒ่า 18 กรกฎาคม 2568 เงินไหลเข้า จิ้งจอกเฒ่า เห็นเงินไหลเข้าหุ้นใหญ่ แบบกระจายรายตัว เรียกว่าแบ่งแบ่งกันไป ยกเว้น DELTA AOT ได้มากแบบพิเศษ ทำให้ภาพรวมตลาดหุ้นสดใส วันนี้ขอให้เขียวต่อทะลุ 1,200 จุด ยืนเหนือ 1,200 จุดได้ Adfear Innovation กราฟเปลี่ยนทิศ ราคาหุ้น Adfear Innovation หรือ AS บวกแรง พร้อม volume trade หนาแน่น ส่งผลให้กราฟราคาเปลี่ยนทิศทางสู่ความสดใส ทวีรัตน์ รุ่งพัฒนสกุล ถือหุ้นใน 53.3022%เผย ทวีรัตน์ รุ่งพัฒนสกุล ถือหุ้น 13.3022%หลังซื้อเพิ่ม 4 โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com